อ้าวสวัสดีครับผมเรามาเล่นเกมที่ชื่อว่า Find the Button โอเค โอ้โอ้โอ้ คง
เฮ้ยเฮ้ย
เออตายแล้ว ตายแล้ว อย่างนั้นไม่ใช่ ผมต้องไปเอาแอปเปิลทอง อ่ะ นี่
แอปเปิลทอง
แอปเปิล
ไม่ใช่แอปเปิลทองแอปเปิล enchant ทอง
เออนะ ไงดอมผิดอัน
อันนี้แหละ นี่แต่มันแต่มันอยู่ตรงนี้ อะไรอะ
เออแล้วผมก็จะไปเอาดาบด้วยเครื่องมือ
ไม่ เฮ้ยเอาเอาข้างเอา
เติมพลัง เออเออเออดม นี่ Infinity โอเค โอเค
เอา เอาโอไม่เกิดมา
อ้าวลืมเพิ่ม
โอไม่ได้โอไม่ได้กดมา
อืม
ลัดไม่รู้ลัด
เพิ่ม โอเค monster ตัวไหนมา
แย่
โอ้
ได้แครอทด้วย
นี่ โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ด่านนรก
ดาน Nether
เออด่านนรกนรก
Nether
เนเธอร์ แล้วเอ
เนเธอร์แลนด์
แล้วเอเธอร์คืออะไรเอเธอร์คือสวรรค์
เออ ผมขอเอาอันนั้นก่อนนะครับ เออ จริงด้วย เราต้องเก็บแอปเปิล ทอง แล้วเราก็มองจะไม่เห็นด้วย เครื่องมือ หวาย นุมุตะมิอะไรไม่รู้ เออ ไหนวะ ไม่ใช่ ใช่ไหม ได้เปล่าใช่จริงด้วย นี่ผมเอาเยอะเกินไปอ่ะ เออ อ่านอ่านมาแล้วไม่รู้ฮะ ถ้าได้ ถึงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม เฮ้อ
ที่ทดลองอะไรอยู่ ดูนี่เลยเนาะ ทดลองเทส ไม่อยากให้
เออ
ผมตามอยู่มานานแล้ว นี่คือการทดลองของฉันเลย
โอเค
สวัสดี ผมชื่อเบแม็ก
อืมผมเจอแล้วไม่รู้
เพื่อนรักนักดูแลสุขภาพของคุณ ผมจะมาให้การดูแลพยาบาลคุณทันที
เออผมไม่ถนัดการขึ้นบันไดอ่ะ
คุณพร้อม
พยาบาลเหรอ
จากระดับหนึ่งถึงสิบ คุณให้คะแนนความเจ็บเท่าไหร่
อืม
กายหรือจิตใจ
ผมจะสแกนคุณนะ สแกนเรียบร้อย
นี่ผมเจอแล้วไม่รู้
คุณมีรอยแผลถลอกเล็กน้อย ที่ท้องแขนครับ ผมขอแนะนำสเปรย์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ดูไม่ดีทีเดียว
ส่วนผสมหลักคือแบคซิเทรซิน
คงไม่ได้หรอกฉันแพ้ยาตัวนี้
คุณไม่ได้แพ้ยาแบคซิเทรซิน คุณจะมีอาการแพ้เล็กน้อยถ้า ทานถั่ว
อืม
ไม่เลว
โอ้
ที่โปรแกรมเจ้าตัวนี้จริงจังเลยสิ
ผมจะไม่บอกว่าผมทำอะไรนะครับผม เออก็จะตาผ่านมาได้
โครงกระดูกไทเทเนียมเหรอคาร์บอนไฟเบอร์จริงสิน้ำหนักเบากว่า มอเตอร์บังคับเจ๋งมากเลยที่ได้มาจากไหนเนี่ย
โอ้
เองที่นี่เหรอจริงเหรอ
นี่ไม่อะไร
ลดน้ำหนักให้หนึ่งพันปอนด์เลย
ไม่มีอะไรพระจ่าเพื่ออะไร
คุณเป็นเด็กดีนะครับ ชานนท์ยิ้มสิ
ได้เหรอ
ไม่มีอะไร
ผมปิดระบบไม่ได้จนกว่าคุณจะพูดว่า คุณพอใจกับการดูแลของผม
เออ
ถ้างั้นไม่พอใจกับการดูแลของนาย
ผมอ่านไม่ออกอ่ะ
ต้องช่วยผู้คนได้มากมายแน่
อืม
ใช้แบตเตอรี่แบบไหน
ลิเธียมไอออน
เรื่องแบบนี้ผมเคยเล่นไม่ใช่เหรอ
เตอร์ชาร์จเร็วกว่าเยอะเลย
ใช่ไหมคุณโดม โอ้
อะไรครับ อะไรครับ ผมเล่นเกม จี ที เอ San Andreas อยู่ครับ กำลังเข้ากำลังเข้าเกม มีอะไรเหรอครับ
ได้ฮะ
ไม่มีอะไร
แมกเนติกแบริ่ง
เล่นต่อ
เจ๋งไหมนะฮะ อยากดูผมประกอบมันไหม
เล่นเลย
คุณคือโรเบิร์ตแคลาแฮน
บบอกในโดม
แคลาแฮนแคทมูแล้วก็
เอ้ยอีกสี่สิบปีก็ไม่ถึง
ถูกต้องคิดจะสมัครเรียนที่นี่ไหม
ทีนี้พวกเราเลยก่อน
อายุน้อยก็ไม่มีปัญหา
เออไม่รู้สิถ้าทางเขาจะไปเอาดีทางอาชีพสู้
คิปเปอร์ เอ้ย โอ้
เหตุผลมีหุ่นอย่างนี้รวดมันง่าย
โอ้ย
ใช่ ตรงนั้น
นี่ ถ้าเธอชอบเรื่องง่ายๆสถาบันฉัน
ตาย แล้วผมก็มาเกิดอยู่ตรงเนี้ยนะ
ผลักดันให้หุ่นยนต์ทำได้เกินขีดจำกัดนักเรียนของฉันวางมาตรฐานอนาคต
คำ
สวัสดีนะฮีโร่ ขอให้โชคดีกับการ
จาก infinity
เราต้องรีบไปถ้าจะให้ทันนัดแข่งบอล
ฉันต้องมาเรียนที่นี่ถ้าถ้าถ้าฉันไม่เข้ามหาลัยเนิร์ดฉันต้องเป็นบ้าแน่ๆฉันเข้าได้ยังไง ทุกปีที่โรงเรียนจัดงาน showcase ผลงานเปล่งปลั่งคาลาแฮนก็เข้าได้เลยแต่มันต้องเจ๋งจริง
เออจริงด้วย เจ็ดนาทีแล้วนะโอ้ อืม มันน่าอยู่ในเครื่องมือ เออผมจะเอาเป็นอันนี้ดีกว่า
ว่างเปล่าคิดไม่ออก
ไม่ไม่ได้ผล
ออกเลยหัวตันฉันเข้าไม่ได้แน่แล้ว
เฮ้ย ถอดใจกลับมานะ
ทำอะไรอ่ะ
ขยับได้ยังไง ใช้สมองโตๆคิดอะไรให้ได้สักอย่าง
อะไรนะ
ลองลองหามุมใหม่ๆบ้าง
ไม่ได้ผล เอ้ย ตายตายตาย ถ้าอย่างนั้นผมขอโกงแป๊บ ไม่ ต้องตัดคลิปเลยนะโอเค โอ้ยอีกแปดชั่วโมง อะไรอ่ะ อันนี้พวกนี้ทำอะไรมันต้องแยกอยู่ในลาวาไง ใช่ไหม เออ
ฮีโร่ธรรมดา และผมกำลังทำงานบางอย่างที่ผมคิดว่ามัน คุณชอบ นี่ คือไมโครบอท
โอเคโอเคโอเค มันน่าจะอยู่ในนั้นนะผมว่า
มันดูเหมือนไม่มีอะไร
ทำไมก็ไม่ได้ เออผมอยู่ในด่านเมืองเสร็จแล้วผมให้ดูว่าตัวมันตาย แล้วผมก็ไม่ตายนั่นไงว่าละ ขอขอตัวลาไปก่อน เออแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ